สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้อยู่ทงอยู่ท่าครับมื้อนี้ มาใส่ตรงครับ ใส่ตรงดักปลา ปลาหลายหลาย พูนครับ เห็นแล้วบ่หนึ่งหันนี่ครับ พูนปลาหลายหลาย ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ครับ เบิ่งน้ำในคลองที่ละครับ บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ๋ย เลี้ยงควายพร้อม ได้หามปลาลงหลายบ่
ปลาลงหลาย
ลูกมือครับ ลูกมือ มาซอยเฮ็ดตรง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ เขาก็เขียวงาม น้ำก็หลาย ปลาก็หลาย
เต็มแล้วพ่อ
เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกันด้วยครับเด้อ ช่อง YouTube แดง ธนากร พาม่วนครับ สวัสดีครับ